Motion Garage สวัสดีครับ ก็วันนี้มี A4 B9 นะครับ เข้ามาทำการจูน stage หนึ่งแน่นอน ก่อนทำการจูนเราต้องเช็คก่อนอยู่แล้วนะครับ ตามมาตรฐานของ Motion Garage รถคันนี้ติดโค้ดมานะครับ เป็นโค้ดในอดีตก็คือว่าสูบหนึ่งอ่ะมันมีแบบ misfire มานะครับ เราก็ถอดดูปรากฏว่าหัวเทียนสูบหนึ่งนะ สังเกตดีๆ เก่าสภาพโทรมกว่าชาวบ้านเขานะครับเนี่ยมาดูใกล้ๆหน่อยกล้องมา เห็นป่ะ แล้วก็ตรงนี้คอนี่ก็มีรอยกำลังอัดรั่วด้วย อยากให้ดูหัวเทียนสูบอื่น เป็นหัวเทียนใช้แล้ว แต่ว่าไม่มีรอยกำลังอัดรั่วนี่นะครับ ก็ลองดูหัวเทียนที่เสื่อมสภาพนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์เดินไม่ปกติกำลังหายเดินสะดุดหรือว่ามี misfire หรือแม้แต่ว่ามีปัญหาจนรถมันจับได้แล้วก็สั่งตัดสูบนั้นไปเลย ก็ได้แค่หัวเทียนนี่เองนะครับ